สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ TikTok กับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Inside YouTube นะคะ ช่วงนี้ Inside YouTube ก็จะพูดถึงเรื่อง TikTok บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ หลายๆคนนะคะที่ทำ TikTok อยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้เทคนิคนี้นะคะ ว่าการทำ TikTok มันมีแค่ หกสิบ วินาทีแค่นั้นหรอ เดี๋ยว Star จะมาบอกวิธีนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะลงได้มากกว่า หกสิบ วินาทีนะคะทำยังไงนะคะ คือการทำ TikTok สิบห้า วินาทีคือเป็นอะไรที่ค่อนข้าง popular นะคะ เป็นอะไรที่ magic นะคะ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะคะ สิบห้า วินาทีคุณทำสิ่งอะไรได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าคุณทำ สิบห้า วินาที สิบห้า วินาที เบียบเอามารวมกันได้ก็ไม่เกิน หกสิบ วินาทีในแอป TikTok แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำในแอป TikTok แต่อยากอัปโหลดนะคะ คุณสามารถทำได้และก็ทำได้มากกว่า หกสิบ วินาทีนั่นเองนะคะ นี่คือข่าวดีที่ใครที่อยากจะทำคลิปแล้วอยากลง TikTok นะคะ ก็คือทำคลิปยาวมากกว่า หนึ่ง นาทีนะคะ ก็บอกว่าให้อัดคลิปไว้ก่อนนะคะ อัดเป็นแนวตั้งนะคะ อัดเป็นแนวตั้งกับในวิดีโอในกล้องมือถือหรือว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่อัดเป็นแนวตั้งนะคะ สิบหกต่อเก้า เป็นแนวตั้งนะคะ ถ้าเกิดเป็นแนวนอนก็จะเป็นหน้าจอ YouTube หรือว่าหน้าจออื่นๆทั่วไปนะคะ มันก็จะมีไซส์ของมันนะคะ แล้วก็ frame rate ก็น่าจะต่างกันนะคะ ถ้าใน YouTube frame rate ก็จะประมาณ สามสิบ แต่ถ้าใน TikTok frame rate น่าจะเยอะกว่านั้นนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันนะคะ ถ้านี่คือเหตุผลที่สไตล์จะมาบอกวันนี้คือ ถ้าใครที่อยากจะลงทำ TikTok แต่ว่าอยากทำเยอะกว่า หนึ่ง นาทีนะคะ ก็คือให้อัดวิดีโอจากนอกแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ แล้วก็ค่อยเอามาอัปโหลดนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาไม่นานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ Inside YouTube ในวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ bye bye นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ